นี่นะ ไม่รู้ หน่อที่มันหลบ มันหลุดแล้วว่า วันนี้นกกี้จะมาสอยให้หมดเลยนะคะ จะไปเอาไปทำหน่อไม้ดอง นี่อันนี้ใหญ่มากอะ่ะ นกกี้ก็จะเอาอันนี้ไปเลย แล้วก็ นกกี้ก็จะเอาอันนี้ อันนี้อันจิ๋ว ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปดีหรือเปล่านะคะ 1 2สำรวจก่อน 3ใหญ่ยักษ์อันนี้ต้องเอาแน่นอน อันเนี้ยใหญ่ยักษ์ แล้วก็มีอยู่ ตรงนี้ด้วยมันน่าจะหลบอยู่นะคะ เมื่อกี้มีแต่ถุงมือแบบนี้อ่ะไม่มีถุงมือแบบหนาๆที่มันเป็นแบบ จับไปแล้วมันไม่เจ็บอ่ะนะแต่ว่าก็โอเคแหละ เมื่อกี้จะเอาอันนี้ แล้วมันมีตรงนี้ด้วยอ่ะไม่รู้จะเอายังไงเดี๋ยวลองก่อน เอาอันนี้ก่อน นี่ เฮ้ย อ้าว ยี่ ใหญ่มากอ่ะ มันต้องมีตรงนี้อีกอ่ะเดี๋ยว มาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ อุ้ย นี่ นี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าอ่ะมันมีหน่ออยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ นกกี้เอาอันนี้มา เฮ้ย โห จะได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้อยากได้อีตออันใหญ่ของมันมากเลยอะ แต่ว่ามันแข็งมากอะ โอ๊ย อะไรที่มันยากมากเกินความสามารถก็อย่าไปเอาเลยเนาะ เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึงดีกว่า นี่ โอ้ย โอ้ยตรงนี้มีอีกหลายหน่อเลยอ่ะเพื่อนๆ วันนี้นกกี้กะเอาไปให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องมาอีก จะทำหน่อไม้ดอง โอ้ย โอ้ย เหลืออีก โอ้โหเหลือแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะ ใหญ่อ่ะ ลูกกี้ไปดูคลิปที่เขาขุดมา ไปดูหลายคลิปมากลูกกี้ก็เห็นนะว่าเขาทำยังไงแต่ว่าลูกกี้ทำไม่ได้แบบเขาอ่ะ แรงก็ไม่มี พอเหอะอันนี้ แต่อยากได้อันเนี้ย อ่อนมากเลย เมื่อกี้ขุดลงไปไม่ไหวอะแรงไม่มี โอ้โห มันใหญ่มากอะ โอ้โห โอ้ย นกกี้เจออีกหลายอันอะ ที่มันฝังอยู่ ใต้ดินอะแต่ว่า แรงไม่มี โอ้ย ตอนนี้นะคะที่นกกี้ได้ ก็คืออันนี้ อันนี้ เว้ย อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวจะพยายามไปขุด หน่อที่มันอยู่ ใต้ดินอีกนะคะ ไหนๆมาแล้ววันนี้จะกวาด ไปทำหน่อไม้ดอง นกกี้พยายามที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้มาแค่นี้ นี่ วันนี้น้ำไม่ขึ้นเช็คแล้ว ได้มาแค่นี้นะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก ไปดูคลิป YouTube ของเพื่อนๆคนอื่นไปดูว่าเขาทำกันยังไง นกกี้พยายามแล้วนะ แต่ว่า คนอื่นเขามีแรงอะนกกี้ไม่มีแรงพยายามจะแบบขุดดิน ตามเขาเลยอะโอ้ยคันจักแร้คันอะไรไปหมดเลยอะเหมือนมดกัด พยายามจะ ขุดตามเขาว่ามันขุดไม่ได้ สงสัยต้องไปเข้ายิมก่อน ไปออกกำลัง ให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้นะคะ วันนี้เหนื่อยมาก เห็นแบบนี้นกกี้ไม่ได้อัดคลิปตลอดเวลานะ นกกี้ก็พยายามอยู่ ไปก่อนนะเพื่อนๆ
นี่นะคะ พอกลับมาถึงบ้านนกกี้ก็ล้างขนของมันออกก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพี่ติ๋มนะคะ ครัวพี่ติ๋มนะเคยทักนกกี้ว่าทำไมเอาหน่อไม้เข้าบ้านมันเป็นขน เดี๋ยวมันก็กระจายอะไรแบบนี้ วันนี้นกกี้ก็เลย ล้างมันข้างนอกบ้านนี่เลยค่ะ ซึ่งมันก็ดีนะคะ ใช้แปรงขัดๆเอา เพราะขนมันคันมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ นกกี้ก็ พยายามอย่างที่สุดแล้ว ไอ้หน่อไม้ที่มันอยู่ในดินน่ะนกกี้ไม่มีแรงที่จะขุดมันออกจริงๆนะคะ แล้วนกกี้ขุดมาออกมาได้อันนึงอ่ะ มันเป็นตรงตอมันก็กินไม่ได้ แต่วันนี้สนุกสนานมากชีวิตก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ นี่ แล้ววันนี้อากาศที่เนี่ยร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนกกี้พยายามไปดูคลิปเพื่อนๆที่เก็บหน่อไม้แล้วก็มาศึกษาแล้วก็ไปดูเขาทำเขาล้างอะไรแบบเนี้ยเขาทำแล้วมันดูง่ายมากเลยนกกี้แบบ พยายามทำตามเขาแล้วจริงๆนะคะไม่ใช่ไม่พยายามแต่ว่า จะบอกว่า มันทำก็ไม่ได้เหมือนเขาทำไมเขาทำมันดูง่ายง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเอ้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ นกกี้ก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่นกกี้ไม่เคยทำแล้วก็นกกี้ก็จะพยายามต่อไปเรื่อยๆสู้ๆขอบคุณที่แวะมาดูนกกี้นะคะบ๊ายบาย